วันนี้ครูพินนะคะมาบอกเทคนิคนะคะ เรียกทรัพย์ก้อนใหญ่เรียกโชคก้อนโตค่ะ วันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่อยากนะคะขายที่ดินขายบ้านขายรถขายคอนโดได้ คือแบบประกาศขายมานานแล้วแล้วขายไม่ได้ครูพินแนะนำเลยนะคะว่าตัวนี้ช่วยได้ค่ะน้ำหอมพลังงานหินกลิ่นรวยมหารวยค่ะนะคะ หลายคนเนี่ยเอาไปใช้นะคะกลิ่นรวยมหารวยนะคะสาดลงที่ดินนะคะ ที่เขาอยากขายที่ได้ อยากขายคอนโด อยากขายรถได้ เอาไปสาดใส่เลยค่ะนะคะ เอาไปสาดใส่นะคะ ไม่กี่วันไม่เกิน3วัน7วันค่ะ ทุกคนค่ะ คุณรู้ไหมคะมหัศจรรย์มากค่ะ หลายคนบอกว่าขายที่ดินได้ขายบ้านขายรถได้ คือได้เงินก้อนโตมาแบบงงๆค่ะ ดังนั้นคุณพินบอกก่อนนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากรับทรัพย์ก้อนใหญ่อยากได้เงินก้อนโตๆค่ะกลิ่นรวยมหารวยตอบโจทย์มาก ตัวนี้เป็นน้ำหอมพลังงานหินนะคะกลิ่นรวยมหารวย ตัวนี้ตอบโจทย์ยังไงคะเขามีหินมงคลค่ะที่เป็นหินนะคะโอ้โห พลังงานหินที่มันเป็นราชาแห่งความมั่งคั่งอะค่ะ เป็นหินตระกูลใหม่ที่มันเป็นราชาแห่งความมั่งคั่งอะค่ะ สามารถดึงดูดทรัพย์ก้อนใหญ่ทรัพย์ก้อนโตให้คุณได้แบบมหัศจรรย์ใจค่ะ อธิษฐานจิตก่อนใช้นะคะ ถ้าคุณอยากได้เงินก้อนใหญ่จากทางไหน ให้คุณเอาทาตัวของคุณไม่พอค่ะ คุณอยากได้เงินจากการขายที่ดินเอาไปสาดใส่ที่ของคุณค่ะ คุณอยากขายบ้านได้ เอาไปสาดใส่บ้านของคุณค่ะนะคะ อธิษฐานจิตค่ะ ภายใน3วัน7วันค่ะ น้ำหอมของเรานะคะ จะออกฤทธิ์ออกเดชเห็นผลแน่นอนค่ะ การันตี ถ้าคุณไม่เชื่ออย่าใช้ค่ะ แต่ถ้าคุณเชื่อและศรัทธาจริงค่ะ ครูพี่แนะนำเขาว่าไม่เกิน3วัน7วันค่ะ ผลลัพธ์คาตาค่ะ สนใจน้ำหอมพลังงานหินกลิ่นนี้ทักมาได้เลยจ้า